จ้องจะฆ่า
ครับ
แล้วมันดันไปเกิดตอนที่หลับ พอนอนหลับอยู่ปั๊บก็ลุกขึ้นเอาอาวุธออกจากบ้านขับรถไปถึงแล้วไปฆ่าไอ้นั่นเสร็จกลับมานอนบ้านตื่นเช้ามาไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
ขึ้นศาลสู้คดีกัน
ครับ
ไม่มีความผิด
สวัสดีครับผม โอ๊ค วีไอพี ครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับแต่เป็นครีมเอาไว้แต่งผมดำใช้งานยังไงก็หลังจากเราสระผมเสร็จแล้วเป่าผมแห้งแล้วเราก็เอาครีมเนี้ยทาเข้าไปผมจากขาวๆงอกๆเนี่ยจะกลายเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู before after กับคุณแม่ผมเลยนี่พรีเซนเตอร์นะฮะอ่ะคุณแม่ครับเดี๋ยวเปิดหีบห่อมานะครับ ฟ้าบ ก็จะเจอครีมนี่นะฮะ100มิลลิกรัม มีหวีมาด้วยนะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปอ่านดูเดี๋ยวผมจะ insert ให้ก็ได้นะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเมื่อเส้นผมมีสีเข้มขึ้นตามต้องการแล้วครับควรใช้สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง หรือทุกครั้งที่สระผมนะครับเพื่อดำรงความเป็นสีดำที่ต้องการไว้และไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้ปนกับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆใช้ระยะเวลานะครับบำรุงผมอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเจ้าตัวครีมเมลินเนี่ยจะช่วยกลับให้ทำให้เราผมที่หงอกขาวเนี่ยกลับมาดำแล้วก็เงาเป็นธรรมชาติด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีสารประกอบจากสารเคมีใดทั้งสิ้นนะครับ สารประกอบก็คือนะครับมีกาเมงหญ้าหางม้าแล้วก็ขิงนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวแสบไม่ต้องกลัวระคายเคืองใดทั้งสิ้นนะครับ กล่องนี้เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
ยังมีคดีก่อนลุงวิศวะเห็นไหมลุงวิศวะที่ว่าเด็กลงทั้งรถตู้กูเข้ามาอันนั้นก็โดนว่าเกินกว่าเหตุนะฮะ
ครับใช่ใช่ ครับ ถูก
สุดท้าย ผมเคยดูคดีข่าวเก่าครับท่านโต
ครับ
มันจะมีข่าวหนึ่งที่ออกเรื่องจริงผ่านจอ
ครับ
คนบ้าถือมีดถอดเสื้อแล้วร้อยเวรมาขับรถนอกระบะมาน่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็ยิงขามันปั้งปั้งในคลิปเลยเห็นเลย
อ่าครับ
ยิงขามันปั้งปั้งปั้งคือไม่ยิงตัวแล้วยิงแล้วก็วิ่งหนียิงแล้วก็วิ่งหนีคือไม่ได้เอาให้ตาย
ครับ
ต้องการให้เขาหยุดการกระทำ
ครับ
สุดท้ายไอ้นี่เขาเลือดออกขาหมดสองข้างตาย
ตาย
ร้อยเวรคนนี้รู้สึกจะโดน25 ปีนะ ซึ่งภาพมันก็บอกอยู่ว่าป้องกันตัว
<laughs> ก็ ลอง
ผมมีดพาอย่างเงี้ย
แล้ว อย่างปืนกับมีดเนี่ยปืนอันตรายยังไม่สู้มีดนะ
ครับ ครับ
ปืนเนี่ย ผมยิงไปเนี่ยตูมเลยนะไม่ตายทันทีนะ
ครับ
ต้องมีไม่ต่ำกว่า15วิอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะเขาทดสอบกันมาแล้วว่า
ครับ
แม้ยิงเข้าหัวใจยิงอะไรเงี้ยยกเว้นโดนสมองแล้วสั่งการอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะ
ครับ
15วินาที ผมยังทำอะไรได้ตั้งเยอะนะ15วินาทีเนี่ย
ครับ
แต่มีด3วินาที
ครับ
จุดตายเนี่ยมีดเนี่ยผม พี่เรวัตเนี่ยทั้งปืนทั้งมีด
ครับ
ผมก็ต้องไม่เคยห่างมีดไม่เคยห่างปืน ใกล้ตัวสุด เดินไปมาไหนมาไหนผมจะกำมีดไว้ในมือทันทีเลยก็เดินปุ๊บอ๋อถ้ามาทะลึ่งปุ๊บโชะเดียวเนี่ย
ครับ
จุดตายเลยนะ3วินาที
ครับ
แต่ถ้ายิงเขาอีก15วินาทีมันจะถึงจะสิ้นฤทธิ์ซึ่งเขาสู้เราได้เต็มที่เลย
ครับ
มันถึงมีอย่างญี่ปุ่นเขาผลิต อย่างญี่ปุ่นจะเป็นเรื่องของซามูไรใช่ไหม
ครับ
ญี่ปุ่นกับฝรั่งสู้กันในสมัยก่อนเนี่ยสงครามโลกเนี่ย ตายทั้งคู่อ่ะ ฝรั่งก็ว่าเอ๊ะทำไมอ่ะปืนยังสู้มีดไม่ได้
ครับ
ก็จะไปสู้ได้ยังไงปืนยิงตุ้มไปห่างไประยะ10เมตรอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นชักซามูไรมาวิ่งเข้ามาฟันไอ้คนยิงคอขาด ตายด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
ครับ
เพราะปืนมันเป็นขนาด9 มันยิงปุ๊บทะลุไปเนี่ย3นัดยังไม่รู้เลยว่าโดนยิง
ครับ ครับ
เขาก็เลยเปลี่ยนไซส์ขนาดมาเป็น11 มม. .45 911ไอ้1911เนี่ยที่เป็น top hit ที่เป็นที่มา
ไอ้ตรงเนี้ยผมจำได้เคยมีนิทานปรำปราเขาบอกว่าอเมริกันน่ะไปรบเวียดนามตอนนั้นยังไม่ใช่11โค้นนะ
ครับ ฮะ ยังครับยังไม่มีฮะ
ยังเป็น 9ยังเป็นอะไรเงี้ยแล้วเวียดนามเนี่ยเขาจะมีระเบิดพีชีพ
ยังเป็นขนาด 38 ยังเป็นอะไรพวกนั้นธรรมดา
เขาถือระเบิดวิ่ง อเมริกันยิงปั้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 งเฮ้ยมันไม่หยุดมันมาถึงตัวแล้วก็บึ้ม
ไม่หยุดครับตายใช่
ก็เลยมาผลิตใหม่ว่าปืนอะไรที่มันจะหยุดได้วะเออ
เขาก็เลยที่อยู่ได้คือหนึ่งเขาก็เพิ่มขนาดแล้วก็แรงปะทะ
ครับ
นั่งกันอยู่อย่างนี้ถ้าชัก11มายิง กระโดดหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลยครับแรงดีบแรงถีบของปืนระยะอย่างนี้รับรองได้ว่า
ครับ
หงายท้องตีลังกาไปเลย
งั้นกลับมาถึงเรื่องของ พอท่านมองแล้วว่าไอ้วิชาชีพนี้มัน
ครับ พอมาถึงเรื่องของการวิสามัญมันเริ่มมีความเสี่ยงเราก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงแล้ว
ครับ
พี่เรวัตเขาก็ไม่เป็นไรก็โอเคเดี๋ยวก็เรียนรู้วิชาต่อๆไปก็สอนวิชาฆ่าคนล้วนๆ
ครับ
<laughs> ที่เรียนนี่คือวิชาฆ่าคนล้วนมันเลยเล่าดีเทลมากไม่ได้ พี่เรวัตนี่จะมีกติกา1ห้ามโกหก2ถ้าชั่วสมควรตายแล้วเนี่ยแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเนี่ยพยายามแล้วเอ้ยดูแล้วมันเข็นไม่ขึ้นเนี่ยหนักแผ่นดินเปล่าๆเนี่ย
ครับ
ส่งข้อให้มันไปเกิดใหม่เฮ้อะ คนที่เป็นเข้าคุณสมบัติพวกนี้จะได้รับสิทธิพิเศษทันทีแต่ก็ยังให้โอกาสอีกนะ
จาก ครับ
เราไม่ใช่เราเอาความคิดเราหรือพี่เรวัตมีความคิดตัดสินให้ใครตายแล้วตายอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ครับ
ยังให้โอกาสคุณโอ๊คคุณไม่ไหวแล้ว เอาเหรียญบาทเหรียญ10เนี่ยอะไรไปยกมือ อธิษฐานให้ดีๆนะพระเจ้าแผ่นดินอยู่ในนั้นนะนั่นแผ่นดินนะเองอยู่บนแผ่นดินของท่านนะทำตัวให้เป็นคุณประโยชน์อะไรมีบ้างไหมมึงนึกสิความดีของมึงเนี่ย แล้วโยนมา หัวก้อยมึงทายผิด กูเอามึงไปฆ่าทิ้งเลยนะ มันก็หัวเราะนึกว่าพูดเล่น
นึกว่าครู
ผมก็นั่งอยู่ข้าง ปึ๊บผิด อ้าว โอเคนะ จบ โต เรียบร้อยก็ เอาไปดำเนินการ
ครับ
ก็ช่วยส่งเคราะห์ไปให้เขาไปเกิดใหม่ซึ่งก็หลายเคสที่อยู่ที่นั่น พวกที่ทำชั่วแล้วไม่ไหว โอ้เยอะแยะมาก พี่เขาก็สอนวิธีการทำยังไงขั้นตอน แล้วสุดท้ายมีการเกี่ยวกับคาถาอาคม
ครับ
ซึ่งตรงนี้พี่เขาไม่ได้สอนสะกดวิญญาณอะไรประมาณนี้คงจะเป็นลักษณะของการอุทิศให้ไปเกิดใหม่ จิตติจุตตังอรหังจุติอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงคาถาอาคมอะช่วงเวลาที่ท่านทำงานกับท่านเรวัตมาเนี่ย
ครับ
หรือตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาเป็นตำรวจเนี่ยมีอะไรที่ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ผิดธรรมชาติอันนี้มันค้านสายตาอันนี้มันหรือว่าจะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับวะจากที่ไม่เชื่อและทำให้ท่านรู้สึกเริ่มเอะใจมีบ้างไหมฮะ
ก็โดยปกติเนี่ยพี่เรวัตเนี่ยจะไม่ค่อยนับถือเรื่องพระเจ้าอะไรเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็จะมีเฉพาะพระอาจารย์ที่นครสวรรค์ที่บ้านของท่านน่ะ
ครับ
ที่ท่าน นับถือ แล้วก็อย่างถ้าเจอพระทั่วไปอะไรไปนี่ท่านไม่ได้มองเห็นไม่รู้เป็นพระจริงหรือเปล่าเอาแค่จีวรมาห่มอะไรหรือเปล่าก็เลยมองโอ้พี่เขาเอ๊ะตกลงพี่ก็อยู่ในศาสนาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้
ครับ ครับ
พี่ก็ จะ ไม่ใช่คนชั่วที่จะทำอะไรก็ได้ส่งเดชก็ยังอยู่ในกรอบของศาสนาก็กฎหมายบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นผิดคุณต้องรับโทษอย่างนั้นอย่างนี้แต่บางอย่างกฎหมายมันเข้าไม่ถึงมันเป็นช่องว่างอย่างที่พี่เขาบอกครับมันเป็นช่องว่างก็ต้องใช้กฎแห่งกรรม
ครับ ครับ
นั่นพี่เขาใช้กฎแห่งกรรม
อืมครับ
ก็คุณทำกรรมดีคุณก็ต้องได้รับผลดีแหละถ้าคุณทำกรรมชั่วเดือดร้อนสังคมชาวบ้านเขาลำบากอยู่ไม่ได้
ครับ
คุณก็ต้องได้รับผลกรรม
ครับ
แล้วพี่เรวัตเขาก็จะมีคาถาไม่ว่าจะเวลาเข้าวัฏบุกอะไรอย่างที่ท่านพี่เรวัตบอกไปอะไรนะมุอุดโมอัดอะไรนั่นก็ท่านก็
ครับ
มีคาถาตอน พอเวลาเรา ส่งเคราะห์มันเสร็จเนี่ย ก็จะมีการมีดหมอ สะกดส่งวิญญาณให้เขาไปผุดไปเกิดไม่ให้มาตามรังควานพวกเรา
ครับ
ผมก็ไม่เคยเจ
ไม่เคยเจอ
อมารังควานนะแต่ผีผมเจอบ่อย
ลองเล่าสักเคสเนี่ย
แต่ไม่ได้เจอเกี่ยวว่าไอ้คนที่ผมไปทำให้เขาตายแล้วมาหาผมมันไม่เคยมี
แต่ที่เจอในชีวิตเนี่ย
เจอชีวิตในชีวิตเนี่ย
ที่เอ๊ะมันพิสูจน์ไม่ได้อะไร
ผมบวชเรียนมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมก็ไม่เชื่อถ้าใครมาเล่าผมไม่เชื่อนะแต่ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเจอมาเอง
ครับ
อย่างไปนอนอยู่เนี่ย ผมไปเที่ยวอ่างขางเนี่ยนะพาลูกน้องไปเที่ยวเนี่ย ขับรถไปเนี่ยสองข้างทางเนี่ย ขึ้นทางด้านหลังนะไม่ขึ้นด้านหน้า จะเป็นชาวเขาชาวเผ่าชนเผ่าเนี่ยแล้วธรรมเนียมของเขาเขาจะสร้างแบบเป็นศาล
ครับ
ติดพื้นอยู่อ่ะเป็น ไม่เล็กนะก็แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเป็นฐานปูนอะไรเงี้ยนะครับ
ติดกับพื้นนะอ๋อเหมือนศาลจีนนะเหมือนเก๋งจีน
อยู่กับพื้นนะครับตั้งวางอยู่กับพื้นเป็นคล้ายๆของจีนอะไรประมาณนั้นนะ ลูกตำรวจที่นั่งอยู่ในรถหลานนะผมก็บอกเขาเฮ้ยนี่ไงบ้านคนแคระ โอ้สองข้างทางเต็มเลยเนี่ยเดินทางข้ามถนนไปมาเนี่ยเราต้องระวังนะเดี๋ยวไปชนเขาอะไรอย่างงี้นี่นะ
ครับ ครับ
ตลอดทางเนี่ยพอไปถึงอ่างขางขึ้นไปนอนข้างบนเนี่ยนะ นอนไม่ได้เลย มานั่งเต็มห้องเลย
อะไรมานั่งเต็มห้องฮะ
ก็วิญญาณของคนพวกนั้นนะครับที่ผมไปดูหมิ่นเขาแซวเขาระหว่างทางอ่ะ
ไปแซวอ่ะ
มีคนแก่มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ชายอะไรนะมานั่งอยู่ในห้องพักโรงแรมที่ผมนอนเนี่ยนะ
อ๋อเดี๋ยว
ผมนอนไม่ได้เลย
ท่านเป็นคนแซวเองผมนึกว่าเด็กข้างหลังแซว
ใช่ ไม่ใช่ผมแซวเด็ก
ท่านน่ะแซวเล่นกับเด็ก ให้เด็กมันมอง
ให้เด็กดูข้างหน้าเด็กก็งงก็หลอกเด็กหลอกล่อเด็กไม่ให้เบื่อระหว่างนั่งรถไอ้บ้านคนแคะนู่นนี่นั่นอย่างนี้นี่นะ
อ๋อ เฮ้ย บ้าน พวกเขาปิดไว้อะไร อ่า ครับ
เด็กเขาก็ดูก็ตลกคุณอาตลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็หัวเราะกันเด็กตัวเล็กลูกตำรวจลูกเป็นหลานก็เหมือนหลานเรา
อืม
เราก็แซวแย่เด็กเล่นให้เด็กหลอกเด็กอะพูดง่ายๆว่าเรียกว่าหลอกเด็กแต่กลายเป็นไปดูหมิ่นเขาไป
ครับ ครับ ครับ
ลบหลู่เขา โอ้โหกลางคืนนี่
เป็นเรื่องกลางคืนห้องนั้นท่านนอนกับใครกี่คน
พอนอน ก็มันเป็นห้องรวมไอ้ห้องพักมันห้องมันเต็มใช่ไหมมีห้องรวมก็นอนกันผมแล้วก็พวกลูกน้องนอนอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
ผมก็นอนใกล้ประตูลูกน้องก็นอนเป็นถัดไปอีกหน่อยก็เรียงกันไป ไม่ได้หลับเลย เหนื่อยมากทั้งคืน
มาเข้ามายังไง
เขาไม่ได้มากวนอะไรนะแต่ทำให้ผมหลับไม่ได้อะพอถึงปุ๊บอยู่เต็มห้องแน่นไปหมดเลยอะผม
มาอยู่ตรงห้องเครื่องท่านเห็นอะไร
ก็เห็นเป็นคนเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนนั่งคนนี้นั่งมีลูกเด็กเล็กแดงมีผู้ใหญ่แต่งตัวธรรมดาปกติเลยใช่ครับเหมือนปกติเลย
เขาแต่งตัวไงฮะ เหมือนปกตินะ มานั่งเขานั่งกันเองหรือนั่งมองท่าน
เขาก็นั่งมาก็มาล้อมมาแย่เราอยู่อย่างเงี้ยครับไอคนที่ไม่ทำอะไรเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้คือมาปรากฏให้เราเห็นอยู่อย่างนั้นเต็มห้องแน่นไปหมดเลยผมอึดอัดนอนไม่ได้
อันนี้เห็นในสติหรือเห็นในฝัน
ผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าฝันไหมบางคนอาจจะว่าเอ้ยพ่อเจ้าฝันหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่เราอะกึ่งหลับกึ่งตื่น
เป็นภวังค์มากเป็นภวังค์ เป็นภวังค์
คนที่นอนติดอยู่ข้างๆเนี่ยผมพยายามจะเรียกให้มาช่วยอ่ะมึงช่วยหน่อยช่วย ตื่นมามึงไม่รู้เลยเหรอว่ากูเรียกมึงให้ช่วยอยู่ตั้งนานเป็นชั่วโมงเนี่ยเหนื่อย ก็ไม่เห็นอะไรก็เห็นเหมือนเราฝันร้ายหรือเปล่าหรือเราอะไรเหมือนเรากระสับกระส่ายอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะเขาก็ดูอาการเราไม่ได้มีอะไรที่จะผิดปกตินะ
ครับ
เราก็โอ้โหเหนื่อยมากพอตื่นเช้ามาลูกน้องที่มาด้วยกันเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้นอนเหมือนกันเขาก็เหมือนเขาก็เจอเหมือนเราอะไรเงี้ย แต่ว่านี่วิธีการไล่พวกนี้เนี่ย
ครับ
อย่างผมก็บวชเรียนมาแล้วใช่ไหมก็มีคาถาเหมือนกันเหมือนที่พี่เรวัตเขามีนั่นแหละ
ครับ
พอเจอปุ๊บเนี่ยผมก็จะสวดแต่ก่อนนี้ผมบวชเนี่ยผมก็จะสวดคาถาอะไรอยู่ตลอดทุกคืนก่อนนอนคาถาพุทธเจ้าย่างอะไรเยอะแยะไปหมดเลยสวดเป็น10 บทอะสวดสวดสวด สวดจนกระทั่งพอเวลาเราหลับไปปุ๊บเจอเรื่องพวกนี้คาถาพวกนั้นจะมาเองอัตโนมัติ
ครับ
ไม่มีคาถาไหนดีเท่ากับคำว่าพุทโธเลย สวดคาถาอันนี้เอาไม่อยู่
ครับ
วิรูปักเขอะไรทั้งหลายแหล่แล้วก็ปราบผีพระพุทธเจ้าปราบผีก็จะมีคาถาอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมก็จะชอบท่องกำแพงแก้ว7ชั้นอะไรพวกนี้ท่องหมดแหละมัสมิงเอ่ยอะไรเอ่ยเอาไม่อยู่เลยไม่สะทกสะท้านจิตไอ้พวกที่จิตเขาอ่อนๆเขาก็จะหายไปหายไปหายไปเราก็อุทิศในระหว่างนั้นเราก็อุทิศกุศลให้เขาไปนะว่าให้เขามารับแล้วไปแล้วก็ไปซะอย่ารบกวนเรามารับมาเขาก็ไม่ได้มาร้ายกับเราแต่ถ้าเราพักผ่อนไม่ได้เลยเราก็อุทิศกุศลให้เขาไปแล้วก็สวดอุทิศให้เขาไปเข้าไป
ครับ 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 ครับ
ก็ มันน้อยมากที่มันจะค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดมันโอ้โหไม่ไหวจนเหนื่อยสุดท้ายก็ต้องพุทโธพุทโธไปหมดเกลี้ยงเลยพอมาจบที่พุทโธนะพอหลังๆเนี่ยสวดบทนั้นบทนี้เอาไม่อยู่มาจบที่พุทโธนี้ไปหมดเลย
ครับ
พุทโธนี้เอาอยู่จริงเลย แล้วเจอแบบนี้บ่อยมากนอนหน้าตมเนี่ยลงมาจากนี่เลยนะปีจะคือลงมาเลยนะนอนเนี่ย
ฮะ เป็นตัวยังไงฮะ
ไอ้นี่เป็นตัวแบบเป็นคล้ายๆพวกเปรตเป็นพวกสัมภเวสีเป็นอะไรเงี้ยลงมานะดำทะมึนหน้าตาดูเหมือนในหนังเลยนะ
ฮะ อ๋อถ้าอิสลามเนี่ยเขาจะเรียก
ไม่อันนี้อยู่หน้าตมเลย
ไม่ไอตัวที่ปีนเงี้ยดำๆเนี่ยนะถ้าใน
อันนี้คนละเคสกับเมื่อกี้ที่อ่างขางครับนั่นไอ้นั่นเป็นคนธรรมดาปกติ
ครับครับ ถ้าในอิสลามเนี่ยเขาจะเรียกว่าเจอตัวอะไรยินหรือสักอย่างนะประมาณอย่างนั้น
คล้ายๆถ้าอีสานเขาจะเรียกยินใช่แต่อันนี้เราก็อาจจะเป็นสัมภเวสีหรือเป็นเปรตหรือเป็นอะไรที่อยู่ที่โรงแรมตรงที่นั่นก็มีคนตายมีอะไรเราก็ไม่ได้รู้มาก่อน
ยิน ใช่ ครับ ไม่เดี๋ยวอันนี้เคสนี้เกิดที่ไหน
ที่ตมหน้าตมเลยมีโรงแรมอยู่
แล้วคืนนั้นท่านทำอะไรอยู่ยังไงถึงเจอ
ก็พอดีหลานมาใช่ไหมเราก็โอเคเปิดที่พักให้แล้วก็นอน กันอยู่3 1 2 3 คนหลานด้วยคนหนึ่ง
ครับ
นอนอยู่ปุ๊บผมก็นอนพื้นหลานเขาผู้หญิงกับแฟนก็ให้เขานอนกันข้างบนเราก็นอนอยู่ที่พื้นโอ้โหไม่ได้นอนแฟนผมเห็นเนี่ย ผมเนี่ยยกเท้าถีบสู้อะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
ครับ
<laughs> มันออกอาการเลยแล้วผมก็ทีนี้มันเหมือนคนละเมอเลยนะ
ครับครับ
เขาก็จะรีบเขย่าตัวผมอะตื่นปุ๊บโอ้เหนื่อย เขาถามว่ามีอะไรอย่ารู้เลยพรุ่งนี้เช้าค่อยบอก เดี๋ยวเขานอนกันไม่ได้
ครับ
นั่นก็โหมันลงมาบีบคอเราเลย
มัน
ไอ้นี่คือมาร้ายเลยมาร้ายผมก็โมโหเลยสู้เลยบอกแม่งมึงมาทำมาอย่างนี้ใช่ไหมมึงทำกูอย่างนี้ใช่ไหมก็สู้แล้วมันก็ถีบมันก็ทั้งถีบทั้งอะไรมันอยู่ตรงนั้นนะ
ตายขื่อมาเลย เออแล้วก็สู้มาเลย มันก็มีแรง
แล้วก็โอ้มันสู้ผมก็ตอนหลังสุดท้ายพอสวดพุทโธก็จบ
ครับ
ก็หายไปเลยเหมือนกัน แล้วก็มีครั้งหนึ่ง มาเหมือนเขาอยู่หลังบ้านผม
ครับ
ตายอยู่ในโอ่ง
อันนี้อีกเหตุการณ์แล้วนะ
ครอบครัวนี่อีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วคือมันจะเจอแบบนี้ตลอดเลย
ครับ ครับ
เจอปั๊บเขาก็มาแต่ผมนี่เป็นคนชอบอุทิศกุศลอยู่เรื่อยๆเพราะว่าอะไรเราทำไว้เยอะ
ครับ
ฆ่าไปเยอะกับพี่เรวัตเนี่ย มีอะไรเราถึงไม่ห่างพระไม่ห่างศาสนาเราก็มีอะไรเราก็มีจิตกุศลทำบุญกุศลแล้วก็อุทิศให้ทั้งหมดไปเรื่อยๆเพราะเราทำไว้เยอะ
ครับ
ทีนี้ตรงเนี้ยชุดเนี้ย เขาน่าจะมาลาผม
ครับ
เพราะเราอุทิศเรื่อยๆใช่ไหมจนพอเขาได้จนเขาจะไปแล้ว เด็กตัวเล็กน้อยอ่ะ ก็มาวิ่งเล่นมาบอกเรา ครอบครัวเราจะไปแล้วนะก็ขอบคุณที่เราได้ช่วยดูแลอุทิศอะไรให้เขาไปอ่ะพ่อแม่เขาเราก็ไปดูชะโงกหน้าไปเขาอยู่ในโอ่งเขาแม่เขาก็เราก็เห็นแต่รอยหน้าแล้วก็ตื่นมาแล้วก็
ขนลุกเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนั้นกินประมาณกี่โมง
ส่วนใหญ่กลางคืนแล้วก็ช่วงใกล้เช้า
แล้ว ท่านน่ะ
จะเจอแบบนี้
ท่านลุกขึ้นมาทำอะไรตอนนั้น
ไม่ได้ลุกในมิติ
ฝัน เอานิมิตนิมิตอ๋อ
นิมิตตรงนั้นเนี่ยนะเราไปดูชะโงกหน้าดูเขาว่าเด็กเขามาจูงเราไปทำอะไรลากเราไปดูแล้วไปดูเฮ้ย
อ่าฮะอ๋อครับ
มันเป็นโอ่งน้ำมีพ่อแม่เขาเห็นหน้าอยู่
โอ้โห
แล้วก็เด็ก ก็พร้อมกัน3คนแล้วเขาก็ไปค่อยๆจางหายไปเราก็หลับ
อือหือ
เราก็ สวดมนต์ ในขณะหลับเราก็ยังต้องบำเพ็ญกุศลสวดมนต์ภาวนาอยู่เรื่อยๆตามที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่นจิตมันทำงานเองอัตโนมัติเพราะเราฝึกไว้อยู่ใช่ไหมฝึกการท่องฟังอะไรอยู่เป็นประจำอ่ะมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกพอถึงเวลาออกเองโดยอัตโนมัติ
ครับ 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 ครับ
อันนี้มีเรื่อง ผมศึกษาเยอะทุกด้าน
อ่าฮะครับ
จิตใต้สำนึกเนี่ยฝั่งทางอเมริกาเขาเคยมีเคส
ครับ
ผมเนี่ยอาฆาตไอ้คนนั้น จ้องจะฆ่า
ครับ
แล้วมันดันไปเกิดตอนที่หลับ พอนอนหลับอยู่ปั๊บก็ลุกขึ้นเอาอาวุธออกจากบ้านขับรถไปถึงแล้วไปฆ่าไอ้นั่นเสร็จกลับมานอนบ้านตื่นเช้ามาไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
ขึ้นศาลสู้คดีกัน
ครับ
ไม่มีความผิดศาลบอกว่า
อันนี้เนี่ย ในอเมริกา
ไอ้นี่ของที่อเมริกาใช่ครับ
อ๋อเคยดูข่าวที่ขับรถไป40กว่าไมล์อะ
ขับไปโดยที่ไม่รู้เรื่องเลย
ละเมอ
มันเหมือนเป็นละเมอ
อ่าฮะ
ศาลบอกว่าทางวิทยาศาสตร์เขาออกมาให้ข้อเท็จจริงว่าตรงเนี้ยเป็นการทำของจิตใต้สำนึกโดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ตัวตอนนั้นน่ะเพราะฉะนั้นการทำโดยที่ไม่รู้ตัวกฎหมายเขาไม่ผิดอยู่แล้วเราก็โอ้มันมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นศาสตร์อีกที่ผมก็ชอบมากทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็ด้วยการที่เราท่องสวดอยู่เป็นประจำพอตอนกลางคืนเราก็จะเจอบ่อย เราก็สวดก็อุทิศไป ก็มันก็เป็นคุณกลับเข้ามาหาเราตลอดนะไม่ค่อยจะมีแบบมีน้อยมากที่จะมาเจอแล้วแบบ
ครับ
มาบีบคออะไรอยู่แค่ประมาณเคส2เคสเท่านั้นนอกนั้นจะเป็นมาเจอแล้วขอบคุณแล้วจะไปเจอขอบคุณแล้วจะไปเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
นี่ว่า กลับมาถึงตรงเรื่องของคาถาเนี่ยอย่างเวลาผมบวชเนี่ยหลวงพี่ก็บอกว่าตอนนั้นเราเป็นตำรวจร้อยตำรวจโทละพ่อเสียเราก็มาบวช
ครับ
หลวงพี่ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เวลาเดินบิณฑบาตไปไหนท่านจะ บริกรรมคาถาไปด้วยเพราะว่าพระไม่ใส่รองเท้า
ครับ
มีทั้งหนามมีทั้งหอยอะไรทั้งหลายแหล่ที่จะบาดเท้าให้โลหิตเลือดออกอะไรได้เนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้า เราก็ไม่รู้นะอันนี้หลวงพี่บอกมาก็สอนมาบอกว่าเวลาเขารู้ว่าเราเป็นตำรวจมีโอกาสที่ต้องไปปะทะ ไปเผชิญเหตุอะไรทั้งหลายแหล่เขาก็บอกให้ท่องว่าปริตตันตัมพนามเห
ครับ
ผมก็ใช้มาตลอดเวลาจะออกเดินทางขับรถปุ๊บออกจากบ้านอะไรปั๊บสวดหลายบทเสร็จจะต้องมีบทนี้อยู่ด้วยปริตตันตัมปริตตันตัม
ครับ
ไอ้ที่มันจะทิ่มแทงเราเข้ามาได้เนี่ยนะพนาเข้ามาเนี่ยพนาจริงแปลว่าป่าแต่พอรวมกัน
อ่าฮะ ครับ
เอาความหมายของเสียงอ่ะปริตตันตัมพนา มาพนามาใช่ไหม
ครับ
เห คือมานี่มันก็เหออกไปหมดอ่ะไม่เข้าตัวไม่ถึงไม่ถูกไม่โดน
อืม ครับแล้วก็ใช้ได้มาตลอด
ผมก็ใช้มาตลอดก็แคล้วคลาดก็อะไรมาตลอดมันก็เลย เป็นอะไรที่เหลือเชื่อ
เมื่อกี้ขออนุญาต ผมขออนุญาตเล่าสั้นๆสองเรื่องพอดีเรื่องมันสอดคล้องกันนะจะเล่าไปก็ จะได้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาว่ามันเป็นยังไงเนี่ยท่านพูดถึงท่านไปสวดวิรูปักเขสู้ผีสู้อะไรเนี่ย
ใช่ครับ
ผมเนี่ย ไม่เคยสวดวิรูปักเขแล้วตอนหลังเนี่ยผมมาเพิ่มเพราะว่าผมเป็นคนเกิดวันเสาร์นาคปกผมก็เลยไปดูคำแปลวิรูปักเขมันแปลว่าฉันเป็นมิตรกับสัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานอันนี้วิลูเนี่ยจะเป็นเรื่องของการไปปราบพญางู
ที่ดุร้ายทุกชนิด ครับ
นาคราชพวกนี้ส่วนผีนี่จะเป็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่วิรูปักเขครับ
ครับ อันนี้ผมว่าไอ้วิรูเนี่ยมันคือบทเกี่ยว
เป็นพญางู
ถ้าเราเข้าป่าเนี่ยถ้าสวดบทนี้เราจะเป็นมิตรกับเขาเขาจะไม่ฉกไม่กัดเราผมก็มานั่งสวดทุกวันทุกวันและผมสวดมันมีวันหนึ่งฝนตกฮะผมก็เปิดหน้าต่างออกไปสูดอากาศฝนมันมีงูตัวดำมาเลื้อยมาแล้วก็เงี้ยมองผมเงี้ยผมก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปส่งไปในเฟซกลุ่มที่บ้านผมเนี่ยงูมาจ้องพ่อ
ใช่ครับ ใช่
และ ผมก็สวดต่อเฮ้ยหรือว่ากูสวดแล้วมันมาเอาบุญวะ อีกวันหนึ่งผมเปิดประตูจากห้องเข้าไปในครัวครับงูตัวมันเริ่มเลยตัวดำไอ้ตัวนั้นน่ะ
ครับ
แม่งเข้ามาในห้องตอนไหนมันเลื้อยผ่านเท้าเบียดเท้าผมอย่างเงี้ยให้ แบบสไลด์ผมเลยเบียดให้รู้ว่ากูผ่านมึงแต่กูไม่ฉกมึงนะแล้วมันก็เข้าไปอยู่หลังตู้เย็นบอกว่าเรียกให้ลูกๆชายมาเอาออกบอกอย่าไปฆ่ามันนะเข้ามาให้รู้ว่าเนี่ยถ้าคุณสวดบทนี้แล้วฉันไม่ทำอะไรคุณและยังไม่จบผมก็บอกเอ้ยผมเพิ่มงูแล้วผมปลอดภัยจากงูแล้วผมเพิ่มแผ่เมตตาให้เปรต
ใช่ กรณีมีกรณียเมตตาใช่
การีมัตตากุศลีนะ ผมแผ่เมตตาให้เปรตเชื่อไหมฮะ ส่วนวันนั้นวันแรกคือนั้นตี 3ลูกชายผมมาเข้าห้องน้ำผมออกมาต้มมาม่ากินจะดูบอลลิเวอร์พูลเตะ
ครับ
แม่งวีจะเป็นหัวนกหวีดบ้านผมไม่เคยมีเสียงนี้มาก่อนไม่ใช่เสียงนกหวีดไม่ใช่เสียงจิ้งหรีดมันเป็นวีดที่ผมไม่เคยได้ยินในโลกมนุษย์เลย
ไม่เคยได้ยินใช่ครับ
เป็นวีดที่ถ้าใครเป็นคนนะไม่มีวีดในโลกมนุษย์มันวีดผมก็โอ้ยดังชิบหายวีดอะไรวะสักพักลูกออกจากน้ำลูกแต่ก่อนมันจะดูดไงหรือมันจะดูดบุหรี่ฟ้าได้ดังวีดมันบอกมันเลิกแล้วมันทิ้งไปแล้วบอกอ้าวงั้นเมื่อกี้คงมันเปรตผมบอกโอ้โหสวดบทไหนยังเจอตรงนั้นเลยเหมือนเขามาสื่อให้รู้ว่าเขาได้รับแล้วนะอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ใช่ครับแม้กระทั่งที่นี่ก็มีคนเห็นบ่อยอะไรบ่อยมันก็เห็นก็ทำบุญผมทำศาลทำยกพระขึ้นอะไรขึ้นก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เห็น
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ให้คุณเราตลอดอยู่ที่ไหนแล้วเขาก็ให้คุณเราก็ก็ดีนะ
ครับ
อย่างพูดถึงเรื่องงูเนี่ยตอนที่ผมบวชอยู่
ครับ
กุฏิก็ขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็พอกลางคืนเราทำวัดเสร็จเดินกลับขึ้นไปเนี่ย พวกหลวงพี่เนี่ยที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่ากุฏิเนี้ยจะไม่ค่อยมีใครอยากขึ้นไปอยู่
ครับ
ทุกคนกลัวกลัวทั้งผีมั่งกลัวทั้งงูมันจะมีไอ้ด้วนก็คืองูเห่างูจงอางอะไรเขาไม่รู้นะครับว่า
สัตว์มีพิษ
โอ้โหมันพิษมันร้ายแรงถ้าโดนกัดตายแน่นอน แล้วหางมันด้วนเขาเลยเรียกว่าไอ้ด้วนอะไรเงี้ยนะครับแต่มันเป็นงูที่อยู่วัดเหมือนเขาคงรู้ว่าใครเป็นพิษเป็นภัยใครอะไรเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับใครทรงเดชนะ
ครับ ครับ
พูดไปแล้วยังขนลุกเพราะว่าอะไรมานอนอยู่กับผม
<laughs> ไอ้ด้วน
แต่ก็ไม่ได้มานอนติดกันอย่างนี้นะ
ครับ
ผมก็นอนปุ๊บแล้วกุ่นเป็นไม้ มันไม่มีประตูหน้าต่างมันจะใช้เป็นแบบที่เลื่อนอ่ะเป็นโบราณเนี่ยมันใช้ที่เลื่อนพอเราเข้ากุฏปุ๊บกลางกดกลางอะไรผมอยู่พี่เรวัต6
ครับ ครับ
ปีเนี่ย
ครับมีเพียบ
เรื่องเราไม่ซ้ำกันเลยเล่าประสบการณ์มากูไปเยอะอย่างนั้นมานะโอ้โหระหว่างที่เรา ออกตรวจแล้วหยุดพักเนี่ยนะพี่เรวัตก็จะเล่านู่นนี่นั่นไป
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่เรวัตที่พวกเรานับถือศรัทธามากๆนี่คือสัจจะวาจาที่ท่านบอกว่าอะไรคำไหนคำนั้น
ครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพี นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนเชิญเพื่อนๆ FC ที่ชมรายการทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสมทบทุน สร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่ตำบลบางตะวาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับโบสถ์นี้ก็มีการสร้างมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมก็อยากจะเป็นตัวแทนที่มีโอกาสช่วยประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนั้นร่วมสร้าง พระอุโบสถแห่งนี้ให้เสร็จนะครับเพื่อจะได้เตรียมเสบียงเตรียมกองบุญเตรียมทุนไว้ เลี้ยงจิตวิญญาณและเลี้ยงตัวในชาติหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะร่วมสมทบทุนนะครับทำบุญครั้งใหญ่นี้ก็โอนเงินมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรไปสอบถามที่พระอาจารย์แดงหรือทางวัดก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับโปรดดลบันดาลให้ท่านเพื่อนๆทุกคนและครอบครัวของทุกท่านนะครับมีความสุขสวัสดีเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขะพละ ปณิธานธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทิน กราบขอบพระคุณ ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วีพี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ID Line นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วีพี นะครับ